สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงเที่ยงของมือวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องวัดเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากแม่วันริมโขงค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องค่ะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของแม่วันริมโขงค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วันโค้งสุดท้ายเนาะแม่วันเนาะ
เออลงโค้งสุดท้ายซั่น
ค่ะ
ลงในน้ำหนูแหละ
ค่ะ
น้ำหนูก็สิบห้าห้าห้าเก้าห้า
สิบห้าห้าห้าเก้าห้าค่ะ
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้าค่ะ
แปดเก้าห้าคู่หนึ่ง
แปดเก้าห้าค่ะ
จ้า บัดนี้นั้น ตัวล่างตัวผู้ปัญญาคุดเพิ่นมาให้ใหม่นี่ ศูนย์แปด
ค่ะ
เดี๋ยวก็ แม่ให้รักศูนย์น่ะให้สามคู่ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ศูนย์เก้า
ค่ะ
เออญาติเพิ่นขึ้นเพิ่นลง
ค่ะ
เพราะว่าแต่แม่นิ่นอยู่ในศูนย์ห้าห้าเด้อ
จ้าได้ค่ะ
เพราะว่ามาเฮ็ดเมื่อคืนนี่มาอันนี้แหละฝันว่าเสี่ยวผู้ตายน่ะมาหา
ค่ะ
มามันเอ๋มันนุ่งสมมันแบบคนมันซื้อหนูนะซื้อมันนั่น
ค่ะ
อันมามันน่ะมันนุ่งกางเกงยีนให้เบิ่งมันน่ะมาถอดนุ่งให้เบิ่งมันน่ะยืนให้เบิ่ง
อืม
ยืนน่ะมันน่ะเฮ็ดขาติดกันน่ะแม่วันมาเบิ่งเดี๋ยวนี้นะ
เออค่ะ
เออน่ะนิ่นอยู่ในศูนย์ห้าห้านะ
ค่ะ
เบิ่งนะ
ค่ะได้ค่ะแม่วันคะ
ซ้ำซ้ำนี่แหละเลขนะ
อืมค่ะแม่วัน
จ้าจ้าจ้า
จำนี่เลยปฏิ
แต่ว่าก็คือ
จ้า
ฮะ
อันเดี๋ยวเด้อหนูหนูทวนกันเด้อแม่วันเด้อค่ะ
จ้า
มีสิบห้าห้าห้าเก้าห้า
จ้า
ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์ห้าห้าเออศูนย์ห้าห้าศูนย์เก้าห้าแปดเก้าห้า
จ้า จ้า
ค่ะแล้วก็ล่างนี่ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะคะ
จ้ามีสามคู่แหละเพราะว่าแต่ว่านิ่นอยู่ใน ศูนย์เจ็ดพันเห็นประเทศ
โอ้ศูนย์เจ็ดเอาฝันเห็นพระเทพติแม่วัน
เออข่อยฝันว่าอันข่อยเสี่ยงศูนย์แปดนะที่เพิ่นให้มือแรกๆนั่นเพิ่นเอามามือเพิ่นให้เรียกเพิงเนาะที่แรกนะมาที่มันออกเหล้าเพิ่นแล้วนะ
อืม
มันออกเหล้าแม่ก็เลยแต่งขันถามเพิ่นไหมบาดนี้ เฮ็ดได้ได้ปู่ย่าเอ้ยมันออกเหล้าแล้วมันสิได้กินอยู่บ่ไทยน่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกว่า มันมีหน้ามีหลังมันมีหลายรางวัล เดะใต้ดินของมนุษย์นั่น อยู่ในสัตว์อะไรมันบินสูงๆนั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าบินสูงๆมันก็เห็นแต่นกอินทรีนั่นแหล้วแม่ก็เลยบอกนำเพิ่นนะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าอัน นกอินทรีมันมีกี่คู่ มันมีสองคู่ แม่ก็เลยว่า อันเพิ่นน่ะว่า สองคู่มันมีอะไรบ้าง มีศูนย์มีสี่ศูนย์กับแปดศูนย์แม่ว่า
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าสี่ศูนย์มันไม่ออก มันออกยากเพิ่นเลยว่าจังซี่นะ
อืมค่ะ
เออว่ามันออกยากมันสิออกแต่มันมีกี่คู่ล่ะ ก็มีสองคู่น่ะเนี่ยมันก็สิออกแปดศูนย์แน่นอนสัญญาก็เลยว่า
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าก็นั่นแหละมันเป็นพื้นดินของมนุษย์เพิ่นว่าก็เลยว่ามันสิมาเลขล่าง
อืมค่ะ
แต่ว่าเฮาก็คูณบนล่างเอาหั่นแหละแต่ว่าเพิ่นแยกไว้จังซั่นนะ
ค่ะ
บัดนี้ แม่ก็เลยคุยนำเพิ่นไปคุยกันมาเพิ่นก็เลยว่า อัน เอาตัวนี้แหละ อยู่ในแปดศูนย์นี่แหละเราอะ
ค่ะ
มันก็เป็นน้ำนกอินทรีเนาะแต่ว่าแม่บ่ได้ตั้งสามโตนะน้ำนกอินทรีนั่นแม่วันเป็นลาง
ได้ ค่ะแม่วัน
เออบัดนี้ บัดอันนี้แล้วบัดแม่ก็มาเสียงเบิ่งบัดนี้ขึ้นใหม่มาแม่มาเสียงมาเสียงแม่ละฝันว่าประเทศนะ มาบ้านแม่มาทางบ้านแม่นี่มาเพิ่นน่ะให้คนเข้าเผาเพิ่นก็ย่างตามทางขี่รถตามทางนี่ล่ะ
ค่ะ
คนก็เฝ้าเผาแม่ก็เลยว่าโอ้ยสูเฮ็ดเพียงคือมาหลายแต่คนนี่ไว้ประเทศสิมาเยี่ยมแถวบ้านเฮา อันก็เลย รัดเขาก็เลยว่าเจ้าบ่มาบ่ไหวกูก็มาแล้วกูบ่รู้จักแม่ก็เลยบอกนำเขาแนวนี้นะ
ค่ะ
แม่ก็เลยแล่นลงไปแถวทางหลังนำเขาเพราะว่ารู้จักนำหลังหน่อยสิไปแล่นต่อแถวเขานะ
ค่ะ
แบบมีอันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมันเอาห้องใช้อีนางนะ
ค่ะ
ป้าป้าเจ้าน่ะมาอยู่ทางหน้าพี่มาเป็นหัวหน้าเขา อัน เจ้าจะไปอยู่ทางหลังมันว่ามันหายความมายืนอยู่แถวหน้าสุด
อืม
เออบัดนี้ นึกว่ามันสิออกเลขล่างก่อนบ่แม่ดอกว่าก็แม่ก็เลยตีใส่อายุพระที่
ค่ะ
แม่ฝันฝันเกี่ยวก็ได้อายุแล้วเจ็ดสิบแม่นบ่
อืม บ่แน่ใจ <laughs> เจ็ดสิบติคะ
อืม เออเห็นเขาว่าอายุแล้วเจ็ดสิบแม่ก็เลยขึ้นแม่ก็เลยลงใส่ อายุเล่านะ
อืมค่ะ
เห็นถามป้าผู้เราขายเลขว่าเราได้เจ็ดสิบปีว่าซั่น
ค่ะ
อืมก็เลยมาตั้งเน้นซ้ำตัวนั้นเนี่ยแต่ว่าหามาเสียงเฮ็ดเมื่อคืนนี่เพราะว่ามันเขาเรียกหาหาพี่ได้เด้มันเกี่ยวก็หาหาพี่
ค่ะ
มันเกี่ยวอยู่ในน้ำหนูพี่นะ
จ้าแม่วัน
อืมเพราะว่าเซียวคนนั้นมันก็ซื้อหนูอยู่แหละคันข่อยฝันเห็นมันยามใดมันสิออกเลขเลขมันเลขหนูโลดน่ะนะ
อืมโอ้ค่ะแม่วันค่ะ
เออจ้ามันหักตายข่อยก็เลยเอาศูนย์ใส่เพราะว่ามันตายหลายปีแล้วบ่ได้ฝันเห็นมันถึงเลย
เออค่ะแม่วัน
ปีมันตายใหม่ๆน่ะก็มาฝันได้ปีหนึ่งปีสองมามาตายฝันเห็นมันมันก็ออกศูนย์หาหาได้ศูนย์นั่นก็ได้
ค่ะ
เออบัดนี้แม่มาเบิ่งมันนุ่งกางเกงมันว่าเบิ่งน่ะแม่เฮานุ่งกางเกงกางเกงยีนนั้นมันก็งามขาวบ่คือคนตายนะ
อืม ค่ะ
เฮาบ่ได้มาพ้อหมู่เฮิงเนี่ยบัดนี้เบิ่งเฮานุ่งกางเกงตัวเบิ่งเด้อกางเกงสองขานี่เฮาสิยืนติดกันมันน่ะเว้าจังซี่นะ
อืม ค่ะ
เออก็แม่สิมาหาหานั่น
ค่ะ
อ่านี่เบิ่งกันเพิ่นบ่บางเฮาก็เอาในนี่แหละนาง
ค่ะได้ค่ะแม่วันค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ ขอบคุณแม่วันหลายๆนะคะ
จ้าจ้าอาโศกมันโศกมัน
จ้าจ้าค่ะ จ้าแม่วันค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
เข้าให้เพิ่นจ้า
ค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมันนี้ของแม่วันค่ะมีหนึ่งห้าห้าห้าเก้าห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เก้าห้าแปดเก้าห้านะคะล่างค่ะมีศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะคะพี่น้องคะเน้นๆก็คือศูนย์ห้าห้ากับศูนย์เจ็ดด้วยค่ะพี่น้องเด้อศูนย์ห้าห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับโค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งในเด้อค่ะพี่น้องเด้อทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางของแม่วันริมโขงค่ะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้มีเพียงซ้ำนี้ค่ะแอคซิเดขอตัวล่าไปพี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ